แชมป์ Elite Squad อ่ะ ปีล่าสุดอ่ะ ขอดูฟอร์มหน่อยดิ274 ดาว เฮ้ย ทีมเดิมทีมเดิม ทีมเดิมที่เราเล่นเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเอาปักธง clan มาจากไหนอ่ะ เอาปักธงธรรมดาอ่ะไป
เฮ้ย
จะมีสองธง
เฮ้ยเขาเอาปักธงจากไหนอ่ะ
เก่าโกเก่าโกเก่าโป
เขาคอโป
โอ้โห
อะไรวะนั่นน่ะ
พี่ซานจังหวะนี้พี่ต้องไปตายแล้ว
เฮ้ยพี่หมอมพี่ให้ดาวอนโชว์ไง อะไรดาวอนโอ้โหตายแล้ว
Double kill.
เบส
เราต่อก่อนเราต่อให้ก่อนบอกเลยนะ
เปิดระเบิด
เอาหัวแตกล่วง
เฮ้ยมี
First blood.
ล่วงแล้วล่วงแล้ว เฮ้ยมันชุบกันข้างล่างข้างล่างครับ
ระเบิดโคโน่ชุบกัน
ใช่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  สวยเอาวะยิงหัวว่า ยิงหัวว่าพี่ตาย
ไม่ตอนลง
เราต่อมาไม่ต่อมาพี่ดูเลือดเบสดิ
ของพี่
ได้แบกสมใจแน่พี่บอกเลย อยากแบกใช่ไหมได้แบกสมใจแน่ อันนี้เก็บตังค์ไว้ซื้อใช่ไหม
ใช่พี่
โอเค เฮ้ยนึกว่าจะโดนโถ่ พันก่อนพันก่อนเอาวะเอาวะ
อู้เอาอะไรไปสู้เขา
เฮ้ยเม็ดเราหัวไง เขาไม่เห็นเราหรอกเราเนียนเราเนียนเราเนียน
มันไม่ได้ตึงมันมีหอก
ผู้หญิงรู้ผู้หญิงรู้
ไม่รู้ทะลุมันโถมแล้ว นี่มันได้ยินเสียงแล้วตอนนี้ โอ้ยเอาวะ ชิบหายเรียบร้อยเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
โอ้โดนระเบิดพี่ตัวนี้เจ็บแล้วนะ
ไม่
ไม่นะ
First blood.
เฮ้ยคิดได้ว่าชุบได้ไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ
ครับ
กลับไปท่านคนหนึ่งนะ
เฮ้ยของหมด พันยาก่อน
โอ้โหใส่นิดเดียวเองนะ
ขวาตัวหนึ่ง
ต้องโดนสักบ้าง
Double kill.
เปิดดาวัน ถ้าไม่ได้ดาวันนี่พี่แย่นะพี่แย่นะ
ขวาแล้วซ้ายแล้ว
อยู่ขวาสุดปะ
ใช่ใช่ อุ้ยไม่โดน วิ่งเข้าไหนเลย
ไอ้หนูจะคุ้มครองผู้ชายเอง
เฮ้ย
แต่น้องหนูทำได้
อยู่ข้างบนอะ
นี่มัน
Triple kill.
โอเค ไม่ต้องมีผมก็ได้ครับ ฝั่งขวาพี่สองตัวนะ ฝั่งขวาสองตัวเลย
ได้
มาจากระวัง
First blood.
อยู่ข้างนอกอ่ะ
เขาไปส่งของ
ว้า สามตัวตรงนี้พี่ช้า
อุ้ย
ผู้หญิงเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้ว
อุ้ยไม่ออกอู้ปืนมันไม่ออก <laughs> มันชุบกันอยู่แล้วพอช่วยพี่ด้วย โอ้โห
Double kill.
เอามาเอามา เอ้ย โอ้โหสุดยอด โอ้โห นี่พี่กำลังทำการแสดงเป็นแบบ
Double kill.
แกล้งเป็นภาระที่สุดเลยนะเนี่ย พี่ตั้งใจนะทุกคนนะ
โอ้ยพี่โอ้
โอ้เก็บสี่ แม่เจ้า
โหสั้น ตาหนึ่ง
อุ้ย
First blood.
ข้างบนหัวเราพี่ตะวัน
ข้างบนก็อยู่มีอยู่ข้างบนครับ
เฮ้ยกับพี่มีกับพี่มี ข้างบนมีไหม
มี
มันมีคนควักระเบิดนะ ทำไมปืนพี่ไม่ออกวะ
โอ้โห ตั้งวันสองทำไมหนูโดนตลอดเลย
ปืนพี่แม่งก็ไม่ออกเฉยเลย
นี่เหลือหนึ่งแล้ว เหลือตัวซูชิเหลือ
ขอเล่นด้วยเลย
นี่
<laughs> ผมไม่ได้ร้านนะครับผมไม่ได้ร้านนะ
อ่าเลย
มีใครเอาซองควงไหมพี่
เว้ย
10 คิว 7K เฮ้ยเรากำลังจะตบแกนว่ะเฮ้ยไม่ใช่ดาวบอลเราจะตบแกนว่ะ ใช้คำว่าเราไม่ได้นะเพราะยิงกันคนละคิวเนี่ย ขวามาตะวัน
บ้านไม้กลางตัว
ตรงรั้วตัวหนึ่งนะตะวันนะหน้าตะวันอะ เว้ยทำไมมันมาโดนพี่ได้วะ
First blood.
อะไรวะกำลังยิงกับคนอื่นอยู่แจมจังเลยเฮ้ย ขวาไกลมีนะบ้านไม้อะ
ไม่หนู
เฮ้ยพี่ไม่ได้ยิงเลยวะ
ยังไม่ได้ยิงเลย
ทำไมสกอร์พี่ทุเรศจังวะ
ต้องเบสตัวทานแล้วพี่
โอเค
Triple kill.
ไม่ได้ยิงเลย
เฮ้ยเอาธงออกเอาธงออกไอเอาก่อนออกจากธงดิออกจากธงดิ โอ้โห1 คิวท้วนครับ ผมตั้งใจไงผมให้ดาวอนมาโชว์ไง ดึกๆเขาไม่นอนกันแล้วนะแข่งเขาเนี่ย นะพี่เมย์ ล่วงตัวหนึ่งล่วงตัวหนึ่ง พี่ตะวันรีบใช่ไหม
เบอร์
First
สวย
เก็บหมดเลยตรงท้ายซ้ายมือ
blood.
มันเจ็บอ่ะนะชุดดำเจ็บอ่ะนะ
เขาดึงหัวเวอร์เกิน
มันล็อกตัวล้มไหม อุ้ยพี่ต้นอุ้ยนู่นไกลๆ
อุ้ยอยา
M500
ปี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 
ระวังนะกางเกงขาว
Double kill.
ไหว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 มันมีดาวอน โอ้ย เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเออกล้าทำกับดาวอนพี่ได้ไงวะฮะ
ระเบิดมันปั๊มไม่โดนอ่ะ
เอา อุ้ยมันยิงสไนมา นี่ไงล้ม เขาแข่งเป็นรายการโปรลีกเขาก็แข่ง 4-4เขาก็แข่งหน้าพี่มีคนหนึ่ง
ตัวโดนละ 50 มันตาม
First blood.
อุ้ยหัวอื้อหือ
มันเสียทั้งโคโน่เสียทั้งไอวอลเลยพี่ชุบกัน โดนอีก160
ไหว
ทำไมเขาตึงอ่ะเนี่ย
เอาวะลงละ
Double kill.
ตัวไกลมีอ่ะ
Double kill.
อุ้ย ได้
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตัวพี่หนูพี่หนูตัวนึง
น่าจะอยู่หน้าเบสอะ
หัวแดง
เวทตัวนี้
หนูเต้นโชว์หนูนะพี่ซัน
Triple kill.
โอ้โห
หยิบสไลด์มันมาให้พี่หน่อย โอเคสวยสไลด์
มันดาวหนึ่งแล้วพี่สไนขวามือ
Blood.
พี่ขังคนโง่ใส่ระเบิด
สไนมันฟรีเลยอ่ะ สไนมันอยู่ขวา
Double kill.
พี่ขังคนโง่ใส่ระเบิดพี่ตะวันช่วยพี่ด้วย
พี่วางสไนยิงปึ๊บ
ขวาขวาพี่ตะวันขวา
มันชุบกันหนุนเบสด้วยมัน
อุ้ยมันชุบอีกแล้ว พี่จะชื่อพี่ตะวันรำคาญพี่ไหม
กับ มันจะขึ้นมาแล้ว
ว้ายตาย
ผมซ้ำเอาคิวอุ้ยครับ
Double kill.
เย้
พี่ซ้ายมาแล้ว
ไม่เป็นคนละตี้กันนี่หว่ากับที่เราเจอ
First blood.
ขับผ่านมันตัวหนึ่งอ่ะ มันอยู่ในคอนเทนเนอร์แดงๆด้วยนะ พี่กำลังดืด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  ดืดดืด ดืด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 
เขาป่าไอ้ตรงนี้ได้อ่ะ
ดืดดืดดืด
อุ้ย ดาดาดา
พี่สเป
ใช่
อ่าฮะอุ้ยเหลือตัวไหน
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ยพี่มีตัวตนบ้างวะเนี่ย มันวิ่งผ่านดาวอนไปแล้ว
เมตร
เฮ้ยมีตัวตนกูอยู่คนละเซิร์ฟไปเนี่ย กูหาใครไม่เจอเลยเนี่ย
เข้าแล้ว วิ่งลงมาวิ่งลงมา ตรงนี้นี่ขวามือขวามือ
<laughs> พี่นึกว่าพี่จะไม่มีตัวตนแล้วนะ ฝั่งพี่ไม่มีใครเลยนะ หรือพี่ไม่เห็นก็ไม่รู้ สวยดาวอน
ดาวดาวตัว
นะครับ เฮ้ยสายไกลเลยสายไกลเลย อันนี้พี่แท็กให้ตรงรั้วเลย รั้วไกลมาก
อ่า
ตรงฝั่งนั้นมีอีกตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งนะ
ใช่ไหม
Double kill.
ดาวอนสู้เขา
อ่าตายตัวท้ายหน้าเว
โอเคเวทสู้เขาเวท ตรงดาวอนตัวหนึ่งทุกคน
ตายตายตาย เอา
ตรงรั้ว เฮ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว มันโดน660แล้วทุกคน เย้ เฮ้ยเราพาดาวอนมาตบแกน2เกมว่ะ นี่ขนาดเราเล่นไม่เก่งเรายังชนะนะเว้ย ถ้าล็อกตัวไว้สัก3วันที่เราขึ้นเลยนะแรงแดงเนี่ย